ที่ไม่ถ่ายเดี๋ยวไปเลย
บอกเปิดไปเลยครับ
ความรู้สึกโอ้ย จัด
โอเค ครับ
อันนี้บอยนี่โรงเรียนเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นมา
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ยิน
ร่วมยินดีพี่น้อง พี่น้องมาร่วมยินดี
ร่วมแสดงความยินดี
ช่อดอกไม้
แสดงความยินดี นะครับกับวันเปิดตัว
เปิดตัวแชมพู
แบรนด์ The Boss
มีกระเช้า มีช่อเงิน ช่อดอกไม้
ตรงนี้อะไรอยู่เดี๋ยวเราขออนุญาตอ่านนะคะยินดีด้วยนะครับขอให้ค้าขายรุ่งเรือง
เก่งสุดๆมากินตามส่งอยู่บ้านหลัง
หลังเก่าแต่ที่ว่าทั้งนี้ครับ
มาหาบอย เขาพูดกันได้ดีมานี่มา
นี่ช่อพิเศษ
พวกเขามา
เอามาใหม่มาอะไรไหม
ตำส่ง
แต่จีมันทำมาทั้งอย่างนี้เฟซบุ๊กมาทั้งอย่างนี้
มีเฟซมีอย่าง ดีใจเนาะมีแต่ผู้มาแต่ไกล
เอาว่าได้บอกไผเด้
ไม่ได้บอกไว้ตั้งเขานี่ไป100 ตัวนึง
ไล่ไล่ไว้เขาก็บอกกันว่าเออเขาเฮ็ดเขาเปิดมันแล้วซะเขาก็บ่ได้คาดหวังว่าสิมีคนมาหลายบ่หลาย คือเขาได้ตั้งใจไว้แล้ว
เป็นทางการ
เพราะว่าเขาขายแล้วจริง
มาจากโคราชแบบนี้
แม่นค่ะมาถ่าย
แฟนคลับโคราชกันหลายเนาะ
ส่วนมาก
แม่แตนมา
แม่ป่าระยองกับมา สุดยอดพี่น้องเอง สุดยอดสุดยอด เกินความคาดหมาย คนหักกันดีหลายค่ะ
ในบุรีรัมย์เลยเนี่ย
พี่น้อง
แทนปูนขาย ขายติดของปูนขายใช่ครับ เราเป็นแบบเราเป็นคน มีระดับหนึ่งอยู่บุรีรัมย์เราก็เป็นพวกการเมืองด้วย ของแม่วิน มีอะไรเขาก็ช่วยได้สมมติว่ามีเรื่องมีอย่าง
ถ้าขายพวกนี้นะ ที่คิดก็มีคิดเลยเออซื้อหวยที่มาถึงสบาย เออ ที่คิดเนี่ย
มีการ์ดไหมเนาะ
งานซื้อผ้าไหมไปให้
มีการ์ดไหมเนาะ
แม่อาเอาไว้ให้เด็กใส่แต่งตัว
มีการ์ดไหมเนาะ
ซื้อไปได้เป็นแสนนะ
สวัสดีพี่น้อง แม่แตนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ แม่แตนใจก็เลยโอ้ยแม่แตนจะมันดีใจภูมิใจหลาย เบิ่งแน่ช่อดอกไม้แต่ละช่อนี่ ที่มันงาม มีแต่ดอกไม้สดเฮ็ดจังไดไว้มันจังสิบ่เหี่ยวข่อยมาสอนแล้วก็ งามทุกช่อเลยพุ่นน่ะมีแต่ดอกไม้สด ทั้งดอกไม้ประดิษฐ์นี่ก็สวยที่ทั้งหลายแล้วก็แฟนนะครับแฟนเพลงของลูกแล้วก็ ของแม่แตนพร้อมที่เพิ่นติดตามเบิ่ง ไอ้ทางเบิ่งคลิปเบิ่งหยังของแม่แตนก็ได้ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บอกแม่แตนบ่คาดคิดเลยว่าอันว่าคนสิหลายปานนี้ ดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจพวกนี้มีแต่ของดีๆเพิ่นเอามาให้ เป็นยังบุญยังคุณอยู่จังซี้ ดอกไม้ที่ประดิษฐ์นี่ก็สวยค่ะ แต่ก็ ห่างเที่ยก็มีงานวัดก็คือเอาออกไปประดับ ประดับ อยู่วัด แล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ เก็บไว้ให้ดีเมี้ยนดีๆ แล้วก็ปีรุ่นมาเกิดบ้านบ่มีก็ได้เอาไปใส่ต่อ จั่งซี้ก็ได้ใส่แจกันโชว์ไว้บ้านก็มีค่ะ ก็สิได้ตั้ง เม้นเธอออกไปก็สิไป เอาไปโชว์ไว้ ในออฟฟิศลูก จั่งซี้ล่ะค่ะจั่งซี้ จั่งซี้โอ้ยนี่จะเป็นงามหลายเลยค่ะพี่น้อง จะมางามแท้ อันนี้ก็เป็นดอกไม้สด นะนี่เพิ่นซื้อมาให้ แตนดีใจโอ้ภูมิใจหลาย ขอบคุณ ขอให้ทุกคน ให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะ ร่ำรวยเงินทองผู้มีรวยแล้วก็ให้รวยต่อไป บ่ให้ขาดให้เขินไปทางใดก็ให้พ้อแต่สิ่งดีๆ คบคนให้คบแต่คนที่เพิ่นดีๆ ที่มีน้ำใจ ทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะ แม่แตนก็บ่มีหยังหลายแล้วค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง ที่เพิ่นมามื้อวานนี่ล่ะ ทั้งลูกๆหลานๆที่มานำกันทุกผู้ทุกคนก็ให้ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ทำนี่แหละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ